เรามาโกงความตาย สามครั้ง
ด้วยไก่หนึ่งตัวใน The Sims สี่ กันค่ะ
แต่เราจะใช้ไก่ทั่วไปไม่ได้นะคะ
ต้องเป็นไก่ที่กิน Midnight Treat
ที่ได้มาจากกระต่ายจากภาค Cottage Living ค่ะ
เอาให้ไก่บ้านของเรากิน
แล้วน้องจีกลายร่างเป็นไก่ตาไฟแบบนี้
พร้อมสู้แล้วค่ะ
ช่วงนี้ภาคเสริมลดราคาจุกๆ ถึงวันที่ สอง มกราคมเลยนะคะคุณคุณผู้ชมที่ใช้โค้ด
ขอบคุณ
Cupcake Sim หกสิบห้า ก่อนชำระเงินใน อี เอ App เพื่อ support คอนเทนต์นี้ค่ะ
ความตายที่หนึ่ง
ไฟไหม้ตูดตอนขอพรกับซานต้าหน้าเตาผิง
กริมมาไวกว่าดับเพลิง
ไก่เราก็ตามมาติดแล้วเขาก็ใส่กันนัวเลยค่ะ
แล้ว สู้เขาไก่เราชนะ
กลับมาเป็นคนละน้ำแต่งตัวใหม่
อาบ ผิวต้องสะอาด
ผมเข้าซาลอน
เสื้อตัวนี้
กระโปรงเข้าถุงมือต้องแดง
เซ็ต ปัดขนตาเวอร์เวอร์
ตากลายเป็นสีแดงเพลิงฉ่ำๆ
ลิป ลุคที่หนึ่งเย้ยความตายวันคริสต์มาส
ไปสู่ความตายที่สองกัน
ความ
ตายที่สองตกน้ำในฤดูหนาว
ขึ้นมาปุ๊บเป็นเอลซ่าปั๊บ
ยมทูตกับ iPad ของเขา
ไก่ลูกแม่น้องมาแล้ว
และเรากำลังถูกช่วยชีวิตอีกครั้ง
ขอบคุณสวรรค์ที่เราเลี้ยงไก่
มาทำตัวให้อุ่นและเปลี่ยนชุดกัน
เหมาะกับลุคฟีนิกซ์น้ำแข็งใส่เครื่องหัว
รวบผม ตาเปลี่ยนสี
ลิป innocent ใสๆ
ติดปีกเข้าไปต่อกันที่ความตายสุดท้าย
ไป โดนวางยาพิษ
และร้านก็ปิดไปเลยฮัลโหล
กริมเริ่มหวาดระแวง
น้องไก่กำหมัดแนว
สะกิดหลังพี่กริมแล้วก็บอกว่า
มาไฟกันสักรอบก่อนที่จะชุบชีวิตแม่อีกครั้ง
กลายร่างอันติสีม่วง
ปากก็ม่วงไปด้วย
เส้นเลือดดำจากการติดพิษ
ประดับด้วยผีเสื้อสีม่วง
เดรสม่วงแบบ ombre
นี่คือโฉมหน้าของคนที่โกงความตายสามครั้งค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย